วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ ไลน์ Shop นะจ๊ะ แน่นอนว่าเรื่องวุ่นวายของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง คงหนีไม่พ้นประเด็นเรื่องของตลาดนักเตะทั้งในเรื่องของขาออกที่มีแข่งหลายรายหมดสัญญาออกไปแล้วรวมไปถึงขาเข้าที่นับจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถปิดดีลใครเข้ามาแทนที่ได้สักคนเดียวสาดส่องสายตาไปที่ข่าวของทัพปีศาจแดงในช่วงวิที่ผ่านมานะครับกระแสกระแรงหน่อยคงต้องยกให้กับแฟรงกี้เดยองที่กลายเป็นอีกดีลรับมหากาฬเล่นแง่ระหว่างแมนยูกับบาร์เซโลนาโดยเฉพาะในเรื่องของตัวเงินที่ยังไม่ได้ข้อสรุปเสียทีซึ่งในเรื่องของตำแหน่งมิดฟิลด์กลายเป็นโจทย์แรกที่กุนซือคนใหม่เอริกเทนฮากอยากจะรีบปรับแก้ไขอย่างเร่งด่วนซึ่งมันก็ทำให้ทีมนะครับถูกนำไปเชื่อมโยงกับกองกลางหลายคนไม่ว่าจะเป็นรูเบนเนเวสวิตินยาหรืออาเดียราบิโอแต่ทว่าภายใต้กระแสนักเตะใหม่หนึ่งในแข้งลูกหม้อของทีมอย่างเจมส์การ์เนอร์ก็ถูกเสนอชื่อว่าให้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมได้แล้วภายหลังทำผลงานได้อย่างน่าโดดเด่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการพาทัพเจ้าป่ากลับคืนสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งและแน่นอนว่าในผลงานที่ขึ้นหม้อแบบสุดๆแบบนี้นะครับย่อมทำให้แฟนบอลแมนยูต่างคาดหวังว่าการ์เนอร์จะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของทีมนับตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปเพื่ออย่างน้อยจะได้ช่วยทีมปิดช่องว่างในการตามหากองกลางเพราะถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับแมนยูดูว่าจะมีปัญหากับตำแหน่งดังกล่าวมาพอสมควรนับตั้งแต่พอสโคประกาศอำลาสนามนักเตะหลายคนถูกดึงตัวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแมริยานเฟไลนี่อังเดเอเลรามอร์แกนชาเดลินบาสเตียนชวายสไตเกอร์เนมันยามาตินเฟร็ดปอกบาซึ่งจากจำนวนดังกล่าวนะครับมีเพียงไม่กี่รายที่สอบผ่านและถ้าวัดจากจำนวนเงินที่ลงทุนไปหลายร้อยล้านยิ่งทำให้ละเหี่ยใจไปมากกว่าเดิมวกกลับมาที่เรื่องของเจมส์การ์เนอร์ครับเจ้าตัวได้รับโอกาสกับทีมชุดใหญ่ของทัพปีศาจแดงครั้งแรกในยุคของโอเล่กุนนาโซชาซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวเพิ่งมีอายุเพียงสิบเจ็ดปีนายใหญ่ของชาวนอร์เวย์ได้ออกปากชื่นชมแข้งรายนี้อย่างชัดเจนว่าผมเชื่อว่าเขามีโอกาสที่จะมีอนาคตที่ดีอะครับเอ่อผมว่าเด็กมันเชื่อใจว่าเราเชื่อในตัวเขาด้วยนะเรามีศรัทธากับตัวเด็กคนนี้มากๆในฐานะไมเคิลคาริกคนต่อไปเลยคุณเอ้ยผมรู้ว่าไอ้หนูคนนี้มันยังเด็กและก็รู้ว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเด็กๆที่จะเปรียบเทียบกับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างคาริกแต่เด็กคนนี้ผมบอกเลยมันอยู่ในรูปแบบเดียวกันแน่ จุดเด่นของการ์เนอร์คือการตัดเกมที่มีคุณภาพแถมครอบคลุมไปด้วยการจ่ายบอลได้อย่างชาญฉลาดก่อนจะนำมาซึ่งสิบแอสซิสต์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาทางที่บทบาทของเขานะครับส่วนใหญ่ถูกมอบหมายงานที่เป็นกลางรับที่คอยสกรีนบอลอยู่หน้าแผงกองหลังของทีมโดยแจ็คโคแบ็กแข้งเพื่อนร่วมทีมฟอเรสต์นะครับได้ออกมากล่าวยกย่องเจ้าหนูรายนี้ในใจความว่าผมไม่ได้อวยคมเพื่อนนะพี่คือสำหรับผมเนี่ยเขามีคุณลักษณะทั้งหมดที่จำเป็นเลยอ่ะเขาครองบอลโคตรดีโดยทางเทคนิคแล้วเนี่ยระยะการผ่านของเขามันยอดเยี่ยมมากแต่ก็มีอีกด้านที่เป็นแนวรับด้วยผมว่าสื่อไม่มาทำข่าวเขามากพอนะแต่ผมว่าเขาเล่นเกมรับดีมากครอบคลุมมากสกัดได้โคตรเยอะเชื่อดิเดี๋ยวไอ้นี่ดังแน่เลยเพื่อนผมเนี่ย ดังนั้นแล้วด้วยผลงานที่สัมผัสได้นะครับไม่แปลกที่แฟนบอลแมนยูจะเรียกร้องให้เอริกเทนฮากลองใช้ดาวเตะรายนี้ในซีซั่นหน้าเพราะด้วยตำแหน่งของเขาคือกลางตัวรับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทีมตามหามาตลอดในช่วง สองถึงสาม ปีให้หลังไม่แน่การเนอร์อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกและเป็นคนที่ตามหาชนิดที่ไม่ต้องไปมองหาหรือใช้เงินก้อนโตคว้าใครเข้ามาสู่ทีมแต่ทว่าหนึ่งในสิ่งที่คล้ายกับภาพลวงตาคือต้องยอมรับนะก่อนนะครับว่ามาตรฐานฟุตบอลของลีกรองอย่างแชมเปี้ยนชิพกับพรีเมียร์ลีกค่อนข้างห่างกันลิบลับฉะนั้นนักเตะฟอร์มดีจากลีกระดับล่างที่เฉิดฉายมาตลอดซีซั่นแต่ก็มาตกมาตายทันทีพอได้ลิ้มรสความเข้มข้นของลีกสูงสุดก็มีอยู่ให้เห็นตัวอย่างไกลๆก็อเล็กซานดรามิโตวิชที่พอได้เล่นกับแชมเปี้ยนชิพกับฟูลแลมระเบิดฟอร์มดาวยิงชนิดที่ไม่มีใครมาหยุดเขาได้อยู่แต่พอเลื่อนชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกหลับเงียบเป็นเป่าซากเล่นไม่ออกยิงไม่ได้กลายเป็นกองหน้าเกรดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในชั่วพริบตาซึ่งในเคสของการเนอร์ด้วยวัยที่เพิ่ง ยี่สิบเอ็ด ปีแน่นอนแหละครับว่าถ้าถามหาอนาคตภายใต้เครื่องแบบปีศาจแดงย่อมมีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะด้วยอายุผลงานและการพัฒนาฝีเท้าย่อมอยู่ในสายตาเทนฮากและทีมงานสตาฟอยู่แล้วถ้าหากแมนยูไม่ได้รีบร้อนอะไรเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวเองของการเนอร์บางทีการที่แมนยูยอมปล่อยยืมตัวออกไปอีกครั้งกับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งอาจจะเป็นฟอเรสต์เหมือนเดิมเพื่อจะลดความกดดันของนักเตะและไม่เป็นการแบกความหวังจนมากเกินไปคงจะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญว่าเขาจะเอาตัวรอดจากเหล่าเสือสิงห์กระทิงแรดบนลีกสูงสุดได้หรือยังเรื่องของอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะตอบคำถามได้ครับแต่ปัจจุบันทางออกอย่างที่กล่าวไปน่าจะพอเป็นตัวชี้วัดได้ว่าดาวรุ่งดังการเนอร์จะผ่านบททดสอบไปได้หรือไม่ถ้าหากว่าผ่านอนาคตกับแมนยูย่อมจะสดใสมากกว่าเดิมแต่ถ้าสอบตกบางทีก็อาจจะต้องขัดเกลากันต่อไปแต่ที่น่าสนใจคือเทนฮากจะตัดสินใจอย่างไรในการหนุนหลังแข้งรายนี้สำหรับซีซั่นที่กำลังจะรูดม่านเปิดฉากขึ้นนั่นนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากโดราเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ